ซุปเปอร์หยอง present มหากาพย์มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กผู้ที่เปลี่ยนโฉมโลกอินเทอร์เน็ตไปตลอดกาล ก่อนจะไปฟังผมบ่นกดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ มาร์คเกิดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เขาเป็นลูกชายของหมอฟันและจิตแพทย์ในเมืองนิวยอร์ก มาร์คได้ใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนซอฟต์แวร์ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก พ่อของเขาสอนให้ใช้โปรแกรมขั้นพื้นฐาน และต่อมายังจ้างนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ชื่อเดวิดนิวแมนมาสอนให้เป็นการส่วนตัว เขามีความสนุกกับการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะเครื่องมือด้านการสื่อสารและเกม ในช่วงมัธยมต้น ขณะที่เด็กคนอื่นกำลังใช้คอมเล่นเกมเนี่ย แต่พี่มาร์คของเราใช้คอมในการสร้างเกมขึ้นมาเล่น เขาเคยนำภาพวาดจากเพื่อนๆของเขามาทำเป็นเกมได้ตั้งแต่เด็ก และเขายังเขียนโปรแกรมแชทที่มีชื่อว่า Sucknet เพื่อให้พ่อของเขาสามารถพิมพ์ข้อความสื่อสารจากที่บ้านกับคลินิกทำฟันของเขาได้ทันที ก็เหมือนโปรแกรมที่เราพิมพ์คุยกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ตอนที่เขาเรียนมัธยมเนี่ยนะครับเขาแทบจะเหมารางวัลทางด้านวิชาการมาเกือบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ ดนตรี และเมื่อเขาเรียนจบในปี สองพันสอง เขามีโอกาสได้เข้าเรียนที่มหาลัยฮาร์วาร์ด เขาได้บอกอีกว่าในใบสมัครตอนเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เขาระบุไว้ว่าเขาสามารถพูดได้หลายภาษา ทั้งฝรั่งเศส ลาติน และกรีก และยังเป็นกัปตันทีมฟันดาบของโรงเรียนอีกด้วย ช่วงที่เขาเรียนอยู่ที่ฮาร์วาร์ด เขามีกิตติศัพท์ด้านความอัจฉริยะในการเขียนโปรแกรม ในชั้นปีที่ สอง เขาสร้างโปรแกรมจากห้องพักของเขาที่ชื่อ CourseMatch ที่ให้ผู้ใช้สามารถตัดสินใจเรื่องการเลือกเรียนวิชาจากคำแนะนำคนอื่นๆ ที่ใช้โปรแกรมนี้เหมือนเป็นแชทกลุ่มเพื่อช่วยกันแนะนำวิชาที่จะลงเรียนนะครับต่อจากนั้นไม่นานเขาสร้างโปรแกรมที่แตกต่างกันออกไปที่เรียกว่า FaceMatch ที่ให้ผู้ใช้เลือกคนที่หน้าตาดีที่สุดในมหาลัย เขาเอารูปจากในเว็บมหาลัยแล้วให้คนมาโหวตแข่งกัน แต่บางคนก็ไม่พอใจที่ถูกเอารูปภาพของตัวเองไปเล่นสนุกแบบนั้น เพื่อนร่วมห้องของเขาที่ชื่อว่าอาลีฮาชิตกล่าวว่าเขาสร้างเว็บไซต์นี้เพื่อความสนุกส่วนตัว เพราะตอนที่เขาทำเขายังมึนเมากับอาการ hurt ที่แฟนบอกเลิกแล้วไปกินเหล้าอยู่เลย แล้วก็ได้มีนักศึกษาหลายคนร้องเรียนเรื่องที่เขาเอาภาพมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต เขาออกมาขอโทษทุกคน หนังสือพิมพ์มหาลัยก็พาดหัวข่าวเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเขาว่าไม่เหมาะสม และได้ปิดตัวเว็บไซต์ลง หลังจากเหตุการณ์นั้นครับ เขาได้ไอเดียอะไรบางอย่างในหัวของเขา ในเทอมต่อมาพี่มาร์คของเราเนี่ยเริ่มทำเว็บไซต์ใหม่ในเดือนมกราคมปี สองพันสี่ และเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันสี่ พี่มาร์คของเราก็ได้เปิดตัวเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า The Facebook ตอนแรกคนที่ใช้ The Facebook จะจำกัดเฉพาะนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และภายในเดือนแรกมากกว่าครึ่งหนึ่งของนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ได้ลงทะเบียนใช้งานกับพี่มาร์คและทีมงาน ทีมงานของเขาในตอนนั้นนะครับ มีเอ็ดวาร์โด ซาเวลิน เป็นคนดูแลเรื่องธุรกิจ ดิสติน มอสโควิด เป็นโปรแกรมเมอร์ แอนดรู แมคคอลัม เป็นกราฟิก และคริส ฮิล ที่ต่อมาได้ร่วมงานกับพี่มาร์คเพื่อประชาสัมพันธ์เว็บไซต์และในเดือนมีนาคมปี สองพันสี่ Facebook ได้ขยับขยายสู่มหาวิทยาลัยอื่น สแตนฟอร์ด โคลัมเบีย เยล บอสตัน นิวยอร์ก เอ็ม ไอ ที และขยายสู่มหาลัยอื่นในแคนาดาและสหรัฐอเมริกาไปทีละน้อย ในเดือนมิถุนายน ปี สองพั พันสี่ Facebook ได้ย้ายฐานปฏิบัติงานมาอยู่ที่แพโลอัลโต รัฐแคลิฟอร์เนีย และได้รับเงินทุนในเดือนนั้นจากผู้ร่วมก่อตั้ง PayPal ที่ชื่อปีเตอร์ทิล บริษัทได้เปลี่ยนชื่อโดยลดคำว่า The ออกไป เหลือคำว่า Facebook อย่างเดียวในปี สองพันห้า ด้วยเงิน สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ ต่อมา Facebook ได้ขยับขยายให้กับลูกจ้างบริษัทที่คัดสรรมาอย่าง Apple และ Microsoft Facebook ได้เปิดตัวให้กับทุกคนได้ใช้ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี สองพันหก โดยทุกคนที่เข้ามาใช้งานต้องมีอายุมากกว่า สิบสาม ปี และต้องมีอีเมลเพียงอีเมลเดียวเท่านั้น ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันเจ็ด Microsoft ประกาศว่าได้ซื้อหุ้นของ Facebook เป็นจำนวน หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยเงิน สองร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ Microsoft มีสิทธิ์ที่จะแขวนป้ายโฆษณาบน Facebook ได้ในเดือนตุลาคม ปี สองพันแปด ต่อมา Facebook ประกาศว่าจะตั้งสำนักงานใหญ่ระดับนานาชาติในดับลิน ประเทศไอร์แลนด์ และ Facebook ก็เป็นที่นิยมไปทั่วโลก ปัจจุบัน Facebook มีผู้ใช้งาน สี่พัน ล้านคนต่อเดือน และมีผู้ใช้งาน Facebook เพิ่มขึ้นทุกวัน วันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมบัญชีปลอม บัญชีปลอมที่เป็นปัญหาสำหรับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Facebook จะสามารถลบบัญชีได้มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบัญชี ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และจะสามารถเข้าถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก นักสถิติส่วนใหญ่คาดกันว่าการเข้าถึงของ Facebook ยังคงเติบโตต่อไปเรื่อยๆ ในอีกหลายปีข้างหน้า และภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อาจจะเข้าถึง เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนทั่วโลก อินเดียเป็นประเทศที่มีผู้ใช้งาน Facebook มากที่สุด ด้วยผู้ใช้ สามร้อยสิบสี่ ล้านคน มีจำนวนบัญชีมากกว่าประเทศอื่นใดในโลก อันดับสองคือสหรัฐอเมริกา เป็นรองลงมาคืออินโดนีเซีย บราซิล และเม็กซิโก ถึงแม้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ Facebook ยังเป็นเครือข่ายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ด้วยจำนวนผู้ใช้งานต่อเดือนมากขนาดนั้น ไม่แปลกใจที่ Facebook จะครองตำแหน่งเครือข่ายสังคมที่มีคนใช้มากที่สุดในโลกในปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวของมาร์ค ซัคเคอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้ง Facebook เรื่องต่อไปอยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ติดตามกันไว้ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ